เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยยุทธชุดที่ 5 ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาต่อกันเลยกับข้อ 77 สำหรับข้อ 77 นะคะ โจทย์บอกว่าจากภาพเนื้อเยื่อผิวกระเพาะอาหารเนี่ย เซลล์ใดสร้างฮอร์โมนแกสตริน และ chief cell นะคะ สร้างสารใด และคำถามที่ 3 ก็คือ parietal cell ผลิตสารใด โดย choice ที่ 1 นะคะ บอกว่า mucus cell เนี่ยเป็นเซลล์ที่สร้างฮอร์โมนแกสตริน บาง choice ก็บอกว่า chief cell สร้างฮอร์โมนแกสตริน parietal cell สร้างฮอร์โมนแกสตริน และบาง choice ก็บอกว่า G cell สร้างฮอร์โมนแกสตรินนะคะ ส่วน คำถามที่2เนี่ย ถามว่า chief cell สร้างสารใดคำตอบเนี่ยก็จะมีทั้งเปปซิโนเจนแกสตริน และเปปซิโนเจนและโปรเรนินค่ะ ส่วนคำถามที่3นะคะ ถามว่า parietal cell ผลิตสารใดคำตอบก็จะมีทั้งโปรเรนิน เปปซิโนเจน แล้วก็ไฮโดรคลอริก ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องทราบก่อนนะคะว่าเนื้อเยื่อผิวกระเพาะอาหารเนี่ยมันมีเซลล์กี่ชนิดเนอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเซลล์แต่ละชนิดเนี่ย จะสร้างสารชนิดใดบ้าง จากภาพที่เขาให้มาเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เซลล์ในกระเพาะอาหารเนี่ย มีทั้งหมด4ชนิดใช่ไหม mucus cell parietal cell chief cell แล้วก็ G cell ค่ะ มาดูกันเลยสำหรับ mucus cell นะคะ mucus cell เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วเนอะว่ามันสร้าง mucus หรือว่าเมือกนั่นเอง เมือกเนี่ยเมือกเคลือบผิวกระเพาะอาหารเนี่ยก็จะทำให้ ทำหน้าที่ในการป้องกันกระเพาะอาหารไม่ให้ถูกกรดไฮโดรคลอริกกัดกร่อนนั่นเอง ส่วนชนิดที่2นะคะเซลล์ชนิดที่2ก็คือ parietal cell parietal cell เนี่ยจะทำหน้าที่ในการหลั่งกรดไฮโดรคลอริกค่ะ ส่วน chief cell จะทำหน้าที่ในการ หลั่งเอนไซม์เปปซิโนเจน แล้วก็โปรเรนินค่ะ โดย chief cell นะคะจะหลั่งเอนไซม์2ตัวนี้ในรูปที่ inactive ก็คือยังไม่สามารถทำงานได้เนอะมันจะต้องถูกกระตุ้นด้วยไฮโดรคลอริกก่อนนะคะ พอไฮโดรคลอริกเนี่ยไปกระตุ้นเปปซิโนเจนใช่ไหมมันก็จะทำให้เปปซิโนเจนนะคะเปลี่ยนรูปไปเป็น รูปที่ active form ทำงานได้กลายเป็นเอนไซม์ที่ชื่อว่าเปปซินนั่นเอง ส่วนโปรเรนินค่ะก็จะถูกเปลี่ยนเป็น active form ที่มีชื่อว่าเรนินนะคะ ก็คือการที่จะเปลี่ยนเป็น active form ได้เนี่ยก็จะต้องถูกกระตุ้นด้วย ไฮโดรคลอริกนั่นเอง และเซลล์ชนิดสุดท้ายนะคะก็คือ G cell G cell เนี่ยจะสร้างฮอร์โมนแกสตรินค่ะ ซึ่งฮอร์โมนแกสตรินนะคะ หน้าที่ของมันเนี่ยก็คือจะไปกระตุ้นให้ เกิดการหลั่งไฮโดรคลอริกออกมาอีกทอดหนึ่ง แล้วไฮโดรคลอริกก็จะไป ทำให้เอนไซม์เปปซิโนเจนและโปรเรนินอยู่ในรูป active form ที่พร้อมจะย่อยโปรตีนได้ต่อไปเนาะ อันนี้นะคะก็เป็น เซลล์ทั้ง 4 ชนิดนะคะในเนื้อเยื่อผิวกระเพาะอาหาร ซึ่งก็จะ ทำหน้าที่แตกต่างกันไปเนื้อสร้างสารที่แตกต่างกันออกไป เราย้อนกลับไปดูคำถามกัน คำถามแรกนะคะถามว่าเซลล์ใดสร้างฮอร์โมนแกสตริน เซลล์ที่สร้างฮอร์โมนแกสตรินเนี่ยก็คือ คำตอบก็คือ G เซลล์นั่นเอง ส่วนขอไข่นะคะถามว่า chief cell สร้างสารใด chief cell นะคะก็จะสร้างเอนไซม์2ตัวเนอะก็คือเปปซิโนเจนและโปรเรนินนั่นเอง ส่วนคำถามที่ 3 นะคะถามว่า parietal cell ผลิตสารใดparietal cell ก็จะผลิตกรดไฮโดรคลอริกขึ้นมาเพื่อทำให้เอนไซม์2ตัวเนี้ยอยู่ในรูป active form นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ได้คำตอบของทั้ง 3 คำถามแล้วนะ เราก็ไปดูใน choice กันว่ามันตรงกับ choice ข้อไหน เราก็จะได้ว่า choice ที่ตรงกับคำตอบของเรานะคะก็คือ choice ข้อ 5 G cell สร้างฮอร์โมนแกสตริน chief cell สร้างเปปซิโนเจนและโปรเรนินและ parietal cell สร้างกรดไฮโดรคลอริกนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบข้อ 5 นะคะ สำหรับข้อนี้เนี่ยก็ น้องๆต้องทราบก่อนเนอะว่าในเนื้อเยื่อผิวกระเพาะอาหารมีเซลล์กี่ชนิดและแต่ละชนิดนะคะสร้าง สารชนิดใดแตกต่างกันยังไงเนอะถึงจะทำโจทย์แนวๆนี้ได้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำนู่นทำนี่อยู่ก็ฟังความรู้ไปเพลินๆแบบซึมซับได้นะคะ